สวัสดีค่ะครูกุ๊กนะคะ วันนี้กุ๊กจะมีท่าแนะนำนะคะ ในการออกกำลังกายโดยใช้ยางยืดมาฝากค่ะ ใครที่ดูคลิปกุ๊กเป็นครั้งแรกนะคะ ในการเล่นยางยืดอาจจะยังไม่รู้ว่ายางยืดมีกี่ระดับค่ะ มันจะมีทั้งหมด3เลเวลเลยนะคะ ก็คือจะเป็นเลเวล1 2 3 ไล่ระดับไปก็คือเป็นแบบเบากลางแล้วก็หนักค่ะ อันนี้สีส้มนะคะจะเป็นเลเวลกลาง ใครที่เริ่มใหม่ให้ใช้ตัวเริ่มที่เป็นเลเวล ที่ 1 ก่อนนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันเบาไปแล้วถึงจะค่อยๆเพิ่มเลเวลขึ้นไปค่ะ ทีนี้เวลาที่เราเล่นเราใช้จำนวนการเล่นที่มันเยอะ เราก็จะใช้น้ำหนักที่มันค่อนข้างน้อยไว้ก่อน และถ้าในวันนี้เราจะมาบริหารกล้ามเนื้อหน้าอกกันค่ะใครอยากอก firm อกกระชับนะคะ ไม่หย่อนคล้อยนะคะ ก็มาดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูท่าที่ 1 กันเลยค่ะ ค่ะท่าที่ 1 นะคะ ก็จะเป็น chest press นะคะ เป็นการเล่นอกนะคะ เราจะเอายางเนี่ยเกี่ยวเท้าเอาไว้ แล้วก็ไขว้ยางลักษณะนี้เป็นกากบาท ค่ะ จากนั้นให้เรานอนหงายลงไปเลย เวลาเรานอนนะคะ เรานอนราบไปกับพื้น แล้วก็ยกขาขึ้นมานะคะ ใครเหยียดขาตรงไม่ได้ให้งอเข่าเล็กน้อย แต่ที่สำคัญให้เราเกร็งหน้าท้องแล้วก็กดหลังล่างนะคะ ลงไม่ให้หลังแอ่น และไม่ให้ช่วงขาของเราขยับไปมานะคะ ก็จะได้ในเรื่องของกล้ามเนื้อหน้าท้องไปด้วยค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรากางข้อศอกออกทำข้อศอกให้เป็นมุมฉากล็อกข้อมือดีๆ ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ งอข้อศอกลงมาค่ะ ศอกจะลงมาต่ำกว่าหัวไหล่เล็กน้อย จะอยู่แนวเดียวกับบริเวณราวนมของเรา ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเล่นกันได้เลยค่ะ จับเวลา 1 นาทีนะคะ ไม่นานจนเกินไป ใครรู้สึกไม่ไหวสามารถเบรกได้ แต่แนะนำว่าให้เบรกน้อยที่สุดก็จะได้ผลดีมากๆ เพราะว่าการที่เราเล่นต่อเนื่องค่ะ กล้ามเนื้อจะเกิดความคงทน เผาผลาญไขมัน burn fat เล่นแล้วไม่ใหญ่ แต่เล่นแล้วจะกระชับและก็ลดไขมันไปด้วยค่ะ หายใจเข้านะคะ หายใจออกให้เราออกแรงนะคะ เช่นดึงลงมานะคะ หายใจเข้า เหยียดแขนเกร็งขึ้นไป หายใจออกค่ะ หายใจเข้างอศอก หายใจออกเหยียดขึ้น ตัวยางมันจะมีแรงต้านแล้วก็แรงดึงกลับด้วยนะคะ ตรงนี้ให้เราเกร็งกล้ามเนื้อทั้งไปแล้วก็กลับ มันจะได้ทั้งสองทางเลย ออกแรงดึงเกร็ง เวลายางดึงกลับนะคะ ก็เกร็งแล้วหายใจออกค่ะ ครบแล้วนะคะ เบรกได้เลยค่ะ ยกตัวขึ้นมานะคะ แล้วก็หมุนหัวไหล่เบาๆนะคะ คลายกล้ามเนื้อ อย่าเกร็งหัวไหล่นะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะปวดหัวไหล่ ค่ะ จากนั้นนะคะเราไปดูท่าที่2กันค่ะ ท่าที่2ก็ยังอยู่ใน chest press ค่ะ แต่เราจะทำอีกฝั่งหนึ่งโดยการใช้ยางอีลาสติกนะคะ ไปไว้ส่วนด้านหลัง ค่ะ ให้ยางอยู่บริเวณใต้รักแร้นะคะ จับยางให้ตึงก่อน แล้วลองเหยียดแขนให้สุดดูนะคะ ว่าเราหนักเกินไปหรือเปล่า ถ้าหนักไปอาจจะผ่อนยางค่ะ จากนั้นงอข้อศอกลงมา ทำคล้ายๆกับท่าแรกเลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้เวลาที่เราออกแรงนะคะ หายใจออก งอ ดันขึ้นไปหายใจออก งอศอกหายใจเข้า เหยียดขึ้นหายใจออก ค่ะ ตัวยางจะดึงเรากลับมานะคะ ให้เราเกร็งทั้งไปแล้วก็กลับ ให้ยืดอกไว้แล้วบีบอก พยายามดึงแขนเข้ามาหากัน ล็อกข้อมือไว้แล้วก็ผ่อนคลายช่วงหัวไหล่ดีๆ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ อย่าให้หลัง เปิดขึ้นมานะ ดีค่ะ เยี่ยมมากๆเลย 20 วิสุดท้ายนะคะ หายใจเข้าและหายใจออก push เยี่ยมมากเลยค่ะ ค่ะ เหลืออีก 5 วิสุดท้ายนะคะ มาค่ะ โอเค เบรกค่ะ ยกตัวขึ้นมานะคะ หมุนหัวไหล่เบาๆนะคะ คลายกล้ามเนื้อ ค่ะ เราเหลืออีกเซตหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นเซตที่3นะคะ ท่านี้จะเป็นท่า fly นะคะ เป็นการเล่นหน้าอกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูท่ากันนะ เริ่มจากเราจะเอายางค่ะ ไว้ในบริเวณด้านหลังเหมือนเมื่อกี้เลย ค่ะ จากนั้นเราจะเอามือไว้ด้านในนะคะ แล้วก็คลุมยางอีกทีหนึ่งในลักษณะนี้ค่ะ ค่ะ ทีนี้ให้เราจับยางนะคะ ให้เรานึกเหมือนตอนที่เราเล่นดัมเบลค่ะ เราจะเอากำปั้นนะคะ ข้อมือเนี่ยเข้าหากัน นะคะ ลักษณะนี้ เวลาเราจับยางก็ลักษณะนี้เลย ให้ลักษณะเป็นเอากำปั้นเนี่ย หันหน้าเข้าหากันค่ะ ค่ะ แล้วกางศอกนะคะ ศอกจะทิ้งลงที่พื้นพอดีนะคะ แขนจะกว้างขึ้น ตรงข้อมือจะไม่ถึงพื้น มันจะกว้างกว่า 90 องศาเลย แล้วก็ให้เราทำลักษณะโค้งเหมือนตัว C ค่ะ ดึงขึ้นมานะคะ เอากำปั้นเข้ามาชิดติดกัน ที่สำคัญให้เราล็อกข้อมือค่ะ และพยายามยืดแขนออกไปให้กว้างที่สุดเลยนะคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ หายใจเข้ากางแขน หายใจออกเหยียดแขนขึ้นไป ดีค่ะ จะงอข้อศอกเล็กน้อยนะคะ ลักษณะนี้ ให้เราเวลาตอนที่เรากางแขนออกนะคะ เราจะยืดอกนะคะ เวลาดึงแขนเข้ามาหากันบีบอกเข้าหากันค่ะ 30 วิสุดท้ายนะคะ มาค่ะ หายใจเข้ากางแขน หายใจออกบีบอกแล้วเหยียดแขนขึ้น ตรงนี้มันดูจะยากนิดนึงกว่าเวลาเราใช้ดัมเบลนะคะ เพราะว่าตัวยางเนี่ยมันพร้อมที่จะทำให้เรางอแขนเข้ามาตลอดเวลา แต่เราต้องเกร็งกล้ามเนื้อไว้เพื่อให้แขนของเราอยู่ในลักษณะเดิมตลอดเวลาเหมือนกันค่ะ ทำเท่าที่เราได้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก 5 วิสุดท้ายค่ะ สู้ๆ ค่ะ และเบรกค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือท่าใน 3 ท่านะคะ 1 เซตนะคะ ให้ทุกคนทำซ้ำได้เลยนะคะ อาจจะเป็น 2 เซต 3 เซตนะคะ หรือถ้ายังไม่เหนื่อยอาจจะเพิ่มเซตขึ้นไปเรื่อยๆได้ค่ะ สามารถทำได้ทุกวันนะคะ รับรองว่า กระชับแล้วก็เห็นผลไวแน่นอน คนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายใหม่ๆ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ให้ทำเท่าที่เราได้ค่ะ ถ้าเราไม่ไหวเราก็เบรกเบรกแป๊บหนึ่งแล้วเราก็กลับมาทำซ้ำนะคะ พอเราทำอย่างเงี้ยบ่อยๆไปเรื่อยๆค่ะ จากการที่เราเบรกเบรกหลายๆทีเราอาจจะเบรกน้อยลงนะคะ แล้วก็เป็นการเล่นแบบต่อเนื่องยาวๆได้ค่ะ กล้ามเนื้อมันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นตามที่เราฝึกทุกๆวันค่ะ ใครที่ทำครบ 3 เซตแล้วก็อย่าลืม Stretching ยืดกล้ามเนื้อก่อนด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้มีทั้งความแข็งแรง แล้วก็มีความยืดหยุ่นไปพร้อมๆกัน ก็จะทำให้เราแข็งแรงโดยที่เราไม่บาดเจ็บค่ะ ท่านี้เรายืดหัวไหล่ส่วนด้านหน้านะคะ ค่ะ ให้เราหมุนหัวไหล่ไปมานะคะ จากนั้นยืดบริเวณหัวไหล่ค่ะ ด้านหลัง สลับข้าง ค่ะ เหยียดแขนขึ้นนะคะ ดันแขนขึ้นให้ตรง หรือไปด้านหลัง งอข้อศอก แล้วก็ให้มือไปด้านหลังค่ะ หมุนหัวไหล่ไปมาอีกครั้งหนึ่ง เป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ผ่านพ้นโควิดไปได้นะคะ อันนี้กูก็เพิ่งไปฉีดโควิดเข็มที่ 2 มาเหมือนกันค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กุ๊กด้วย แล้วก็อยากให้กุ๊กทำคลิปอะไร คอมเมนต์มาด้านล่างค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามช่องต่างๆนะคะ Instagram TikTok แล้วก็ Facebook ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ